สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผม เจอผมอีกหนึ่งคลิปนะครับทุกคน วันนี้ผมเดินทางมาแถวชัยภูมิแล้วครับผม ตอนนี้ผมอยู่บ้านนาล้อมนะครับทุกท่าน วันนี้เดินทางมาหาพ่อพงนะครับ มาดูนกอ่า สายอ่าง มีสารพัดเลยครับผม ก็จะมาชมมาดูกันนะครับ ว่าจะมีตัวไหนเด็ดไม่เด็ด ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่ติดตามรับชมกันมาเรื่อยๆ ท่านไหนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปครับผมไปรับชมได้เลยครับ ว่ามีตัวไหนเด็ด
แต่ว่าสองฝูงโตมาให้หัวหน้าม่วนเป็นนั่น
ชมครับ เป็นไงพอ
นั่นเป็นนั่นอ้างอยู่ติ
อ่างตัว ตัวที่พอไปเปลี่ยนบ่
บ่นี่ไหมอยู่น้ำแกยังอยู่เด้
อ่างอยู่ตัวนั้น
อืม คือบ่มาซ่ากัน
ครับอ่างของเราอยู่
นี่แหละมันขึ้นมาฮอดสองว่าธรรมดามันสามอาชีพเลยเด้
เนาะ
นี่ริ้ว
ริ้วตันบ่ตัวนี้
ริ้วตัน
อืม
ซื้อเขามามาจับได้เฉลยตัวหนึ่งได้นกอ่างคือกัน
อืม
ขายเขาสามร้อย
อืม
นั่นบักริ้ว ริ้วตันคือกันนั่นอ่างหลง
เจ้ ไหนมาใหม่บ่
เออไม่บัวกับต่อค่ำแล้ว
เจ้
เริ่มค่ำแต่ว่าค่ำมาประมาณปีบ่ค่ำโดนคือหมู่นี่หมู่นี่ค่ำมาสองปีแล้ว ปีสองปีแล้ว คือมักบางแต่เลือดพุ่น
เจ๋
พุ่น
เอาเบิ่ง
พุ่นเด้เบิ่งเพียง
เสียงหน่อย
ฮะ
เสียงหน่อยบ่
กลาง
รุดบ่อ้างเตลิด
ฮะ
รุดบ่รุดบ่
อ่างอ่ะ
ครับ
บ่มีหลุดเศร้าไปซื้อ
ลูกผสมติบ่
เมื่อสิเมียนตัว
<laughs> หน้าขาว
มันบ่กินเงี้ยหัวเจ้าเงี้ยมาให้เมื่อวานนี่เป็นอาทิตย์น้องตายเป็นอาทิตย์พุ่นล่ะ
เจ้ โอ้ลงไป
มาเบิ่งเงี้ยบ่มีจักตัวหัวตะกินเมื่อวานนี่ มันมีนกคำอยู่นี่สี่ห้าตัวห้าตัว
อ่ะชมไลน์ครับผม สายดูดันครับ
ฮะ
ตัวนี้ตัวไม่บ่ตัวนี้
นกต่ออาชีพเนี่ยเนาะ
อาชีพเพื่อกันอีก
คำ เออก็มันมีหาต่อ
โอ้
นั่นต่อหนึ่งนี่ต่อหนึ่งอยู่นี่สามนั่นมีแต่นกต่อหรอมึง หกกับบักอ้างเจริญนะ <laughs> บ่ต่อเกียมันต่อเต็มมาหนุ่มนั่น
บ่บ่พอ คือดอก
มันจะได้กินเงี้ยเริ่มหาวมาว่างเหงา ปากคอขึ้นหน่อย ตัวเทิง กับตัวนั้น
ตัวนี้อ้างสามอยู่พอ
แมน จะว่าขึ้นบืนว่า
โอ้ สนับปีกครับสวยๆ
ช่วง วังก้อนเกี่ยวเขาวังฝนเล็งๆกันบ่มีเลย หัวจะขึ้นมาแล้ว
อ่ะอ้างสามบางที่ก็มีบ่มีบ่พอ
อ่างสามน่ะสองตัวนี่
อืม
ตัวติดกันไปน่ะธรรมดาตัดตอนเล่นคักๆนี่เขาโคกเขาป้า
อ่างสามนะครับทุกคน
จดอยู่บ้านอยู่อย่างนี่อ่างสาม
นก
แต่ถึงเงี้ยนถึงไหม ว่าที่แอบนี่ละช่วง เขาแล้วนี่ละ
นกกำลังขึ้นนะครับ
ตกแรงสิไปแอบ
จะกุ๊กเดียวพ่อ
กุกเดียว
กุ๊กเดียว
กุกเดียวหมดหลัง
เป็นนกกุ๊กเดียวนะครับทุกท่าน
มีสองกุกตัวเดียวเลยบักปากคอน ปากคอ ปากรุดออก เขาเปลี่ยนบักเสียงไงตัวไปตัวแต่ม้วนเอามาเปลี่ยนบักเสียงไง ที่ว่าเอาไปให้ หลานแล้วว่า
ตัวที่สองครับ เมืองริวตันนะ
แต่ว่าตัวนั้น
ตอนนั้น
ตัวนั้นมีอ่างหลง
ต้นริวตันครับ
อ่างมีอยู่แต่ว่าอ่างหลง
แต่ไม่มีอ่างครับ มีริวตันนะครับทุกท่านแต่ไม่มีอ่าง เป็นนก มาจากแถวภูเขียวนะครับตัวนี้ ลายสนับปีกสวยนะครับ เป็นนกต่อ ตัวนี้ก็นกต่อคำได้เดี๋ยวพอ
ครับ
โอ้
ค่ำมาปีสองปีแล้วจะมายืมห้อง ขึ้นต้นวางเสาไว้แล้วนกมูนี่
โอ้
ก่อเสาแล้วย่างออกมาหันหลังให้ลำเลย
จัดเล่นวะ
อ่าสี่ตัว ช่วงเขาเล่นคุ้มคุ้มโอ้ยเล่นดี
เจ๊
แต่มาท่านไม่ได้อยู่ทั้งโดนปลีเนาะ แต่บางทีก็เร็ว
แต่เสียงกลางนะครับตัวนี้ริวตัน
มันเป็นมันที่ไม่ก็มูแน่ แต่ว่าคำคักนี่ก็ได้
ตัวนี้อ่างสาม
อ่างมันมีอ่างหลง
สนับปีกเข้มๆ พอตรงนี้บ่ขาต่อบ่นี่
ฮะ
ขาต่อบ่
ขาดต่อบ่ติ
ครับ
เอาบ่ได้ต่อมาประมาณ
จักเดือน
พูดแล้วถ้าเขามัน เขาเริ่มเขียวน่ะ
อืม
พอก้อนเขาเขียวไปต่ออยู่ เพราะมันยาก ถึงมันว่าไปต่อนี่ก็งานน้อง อีก
ตัวนี้ก็ตัวนี้หนึ่งกุ๊กอ้างสามเหมือนกันนะพ่อ
แม่น อ่างสามตัวก็หนึ่งกุกอ่างสาม
นกปีกเข้มครับตัวนี้ ทุกท่าน นกนิ่ง
เสียงพอๆกัน
ส่วนมากมีนกเสียงกลางนะพ่อซุมนี้เนาะ
ครับเสียงกลางขึ้นข้างขึ้นบ่อนกลางลง
โอ้ สวยๆครับโอ้ก็ก็ โอ้ยตัวนี้ครับ ตัวนี้อ่าง ตัวนี้น่าเป็นลูกผสมนะครับทุกท่าน
โอ้ยอยู่บ้านผัวมา
สวยครับตัวนี้ แกบอกว่าอ่างตลอดนะครับ แต่ผมว่ามีหลุดอยู่ครับตัวนี้เป็นน่าจะเป็นลูกผสมครับทุกท่าน ใต้คางน่าจะขาวเลย อ่ะถือว่าผ่านเลยนะครับ บักริ้วตัวหันบ่นี่
แม่น แต่ว่าเสียงมันบ่ใหญ่ปานใด
โอ้ แม่นแม่นเสียงบ่ใหญ่ครับเสียงมันบ่เปิดปานใด
ว่าสิไปจอบเอาบักริ้วเสียงใหญ่อยู่นี่ ต่อบ่เข้าแหม เดี๋ยวตะไคร้ดังเด้ ใส่มัน นั่นนกไม้นกค้อยแอนริ้วหอย
ไป
ริ้วต้นต้น จบคู่แล้ว
บ่
มันก็ใหญ่แล้วไป ตัวนี้ก็จดคู่ คู่กันนี่ก็ได้มันเป็นนกไม้ บ่ทันแยกจักตัว บ่พื้น คู่มัดมือเหียกมัดมือขันโยนหน่อยบักริ้วต้น
บ่
ว่าถ้าขึ้นต้นเหียกตะพื้ตะพื้
หนักคู่บ่พ่อ
เปลี่ยนมาโยนแล้วก็นอกนั้นก็คู่เลยเขามาห่วมต้นมาพัง พูดน่ะเมื่อเนี่ย มันสิมีหลงออกมาเรื่อย
แม่น หนึ่งคำสองคำ
กัดกัน <laughs> เฮ้ย
พอเอาตัวนั้นมาให้ในแมวอ่ะ
หืม จังไดจับได้
นะ
เมียวเมียวเมียวตัวใดก็ตัวเท้าขาวสิ
แมวเท้าขาวนะ
เนี่ย
ครับ
มันสิแม่นตัวผู้บ่
โอ้โหแล้วตัวผู้ตัวแม่ก็มาโหลด
ฮะ
เฮ้ยตัวผู้ตัวแม่ก็มาโหลดวะ นกกำลังขึ้นนะครับเพื่อนๆกำลังดีเลยเนี่ย นี่
ข้าว หนีหนี เมียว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  นี่มันเท่านี้เหรอ เจ้าไหนก่อนมา
นั่นแหละ
เจ้าว่าเจ้ากี่แค่ว่าเจ้านี่ เมียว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  เมียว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  เมียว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  เมื่อนั้นบักมองมันมาลงมามันสิมาเอาแล้ว เลี้ยวตันตัวนี้ มาไหวรู้ว่ามันเถ่า กันใส่สาวนี่มันเป็นไดมันเข่าหอมตัวมึงบ่เหยียบให้ไหม
มันต้องอย่างดิบ่ มันมันตื่นบ่ให้จังไดปกติ
จักอ๋อบ่ฮู้มันเฮาสิ
ตาม
บกพะเนียดแบบใด
ตามว่าสายสายปีนกับอันต่อสาวนี่พอว่าจังไดกับ
โอ้ยบ่พื้นขึ้นได้ขึ้นแล้วเนาะ เฮาสิมัดใช้งามใช้นั่นจังหวะพอดีๆงาใกล้ๆเฮาก็สิเบียดออก
อืม
กาว่ามามันก็คือเข่าค้อนเลยเข่าหอมต้นซ้ำกงยง
ครับ
มันขึ้นมาไหวแล้ว
คือเปอร์เซ็นต์ได้นี่เอ้าสู่เขาปีนบ่ได้บ่พอให้จังได
แม่น คันมีกงไม้หัวโยไอ้แง่น้ำคงไห้ตรงหน้าที่เดียวๆที่ เหมาะที่สิขึ้นได้นี่ต้นไม้ใหญ่นี่สู่ขึ้นบ่ได้ สาวนี่ว่านบ่ได้เลยล่ะสาวถ้าเรียนสาวมันนี่มีสาวสองอันนี่นี่ได้นกว่าหาตกตอ
ว่า
ตัวไป
เราตามที่พอว่าศึกษาว่า กับการต่อสาวนี่ คือแสดงว่า มันตกใจสาวบ่พ่อจังไดความหมาย มันคือหยังความหมายบ่ต่างกัน
นกป่ามันเข้ามาคล้ายๆกับว่ามัน สิมาเห็นค้อนพะเนียดหรือว่าเฮาเฮ็ดอิหยังนี่มันสิจงแจ้งก่อเฮาขึ้นเอง
อืม
มันสิบ่กล้าเข้าไป บักเป้านี่ไปน้ำพามันไปมือใดใดมือนั้นมันขึ้น
เอ้
มันขึ้นเก่ง <laughs> มือนั้นไปได้สองมือเลี้ยนกันน่ะมือ พานไปทรงบ้านทรงไทย แต่ก่อนเขาก็ขึ้นแล้วขึ้นเดี๋ยวนี้มันขึ้นบ่ได้แล้ว
เมื่อยติพ่อ
ครับมีแห้งบ่ถึงถึงเป็นเบาหวาน อยากตกแล้วก็ปลอดภัย แบบคนเฮาบ่ปลอดภัยแต่ว่านกเฮาปลอดภัยคันเฮาขึ้น
เนาะ
คือมดแดง สำคัญนี่ถ้าต้นมีมดแดงเฮาขึ้นไปมันสิลุมเฮาเลย บัดนี้สาวเฮาบ่ฮู้เด้บัดก็ค้ำจักต้น <laughs> ตาก็บ่ดี แต่ว่า มีของบักเด็ดตัวหนึ่งอยู่สองคูเสียงไงเติบว่า
อยู่ไสพ่อเด็ดเดะ
น้ำบักเด็ดร้านค้า
เพิ่นขายบ่
มันสิบ่ขายอยู่บ่ไปเบิ่งบ่ ไปเบิ่งนำมันจะเข้าไป เนี่ยย่างไปนี่ก็ได้
ใหญ่บึ้มเลยติพ่อใหญ่บึ้มเลยบ่
ร้าน ฮะ ฮะ
ใหญ่บึ้มเลยบ่ ใหญ่แรงบ่
ก็บ่ รุ่นว่าใหญ่แต่ว่าเหม็นกว่าหมู่อยู่นี่หมดขึ้น
เลาต่อบ่รึเลา อั่น ห้อยไว้ซื่อ
ต่อเป็นนกต่อมันล่ะสองต่ออยู่ ตัวหนึ่งสองกุกสองกุกหมดล่ะตัวนี้สองกุกหอย มีอ่างพร้อมนี่หือ สองกุกหอย เสียงเหม็น ชัด